สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้บ่าวทองกามาอยู่ ห้างสยามสแควร์วันนะท่านผู้ชม มื้อวันอาทิตย์ วันที่สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคมนะท่านผู้ชม อ่าตัวท่านผู้ชมเลย
สีเขียวอ่ะ เอาไปเลย อยากได้สีเขียวอ่ะ
นะครับขอบคุณครับ ได้ขนมท่านผู้ชม โอ้โหท่านผู้ชมเลย มาท่องได้ขนมเขาเจ้าแจกขนมท่านผู้ชม นี่มาด้านนี้ท่านผู้ชมเลยโอ้โหเมืองไทย ด้านนี้มีงานอีหยังเนาะท่านผู้ชมคนนะ โอ้โห คนนะ อ๋อท่านผู้ชมเลย
ไปไปมานี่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 เร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไปฮากิฮากิ
คนนะ โอ้โหชาวต่างชาติมักและแบบนี้ท่านผู้ชมเลย
ไม่ได้ทำไม่ได้ทำไม่ได้แท็กซี่แท็กซี่กี่โยเกิร์ตมา ไป เฮ้ย
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โหมือเดียว
แท็กซี่มัน very good แท็กซี่กี่โยเกิร์ตมันดีมากๆเลยครับผม
ท่านผู้ชม
ไปไปไปแท็กซี่กี่โยเกิร์ตอร่อยนะจ๊ะสุดยอด
โอ้โห
ขามาเหวี่ยงไปลั่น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 สุดยอดวู้
โอ้โหท่านผู้ชมคนนักท่องเที่ยวเต็มเลย มีฝรั่ง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหไอ้เลิศ
โอ้โห
เฮ้ย ว้าวว้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอร่อยจริงมันสุดยอดมากดีดี วู้
ฝรั่งทึ่งเลยท่านผู้ชมฝรั่งทึ่งเลย
สวัสดีครับ
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ เฮ้ เฮ้โอ้โห
โอ้
เย่ เย่ เฮ้ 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 เฮ้
โอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมเลย
เฮ้เฮ้ ตบมือดังๆให้กับมาเอาอีกพลังกรีกโยเกิร์ตเรายอมไม่ได้สู้ไปเดว้าว very good สุดยอดเจโยเกิร์ตจากรัสเซีย ตบมือดังๆให้กับหนุ่มๆของพลังกรีกของพวกเราหน่อยแล้ว
ไปท่านผู้ชมนี่ นักท่องเที่ยวเต
ยังไงฝากด้วยนะจ๊ะสำหรับผลิตภัณฑ์จาก
็มเลยท่านผู้ชมไป เอาเดินหน้าต่อเดินหน้ามุ่งหน้าไปทางอ่า คนก็น่าท่านผู้ชมนักท่องเที่ยวโอ้โห สยามสแควร์แทบแตกท่านผู้ชมเมื่อนี่ ว้าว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 ท่านผู้ชมเลย มีแต่หนุ่มๆสาวๆท่านผู้ชมมีแต่ชุดผู้ หล่อๆสวยๆงามๆทั้งนั้นท่านผู้ชมเลย คุณนะ โอ้โห คุณนะ เดินแทบไม่ได้เลยท่านผู้ชมเลยอย่างนี้ เยอะจริงๆ โอ้โห ว้าวท่านผู้ชม เยอะจริงๆท่านผู้ชมเลยคุณนะ โอ้โห คุณท่านผู้ชมเลย โอ้โห ยังเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมคน อ๋อโทษท่านผู้ชมเลย หลายแห้ง โอ้โห ว้าวท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว คนท่านผู้ชมเลย อ๋อโธ่ คนน่ะท่านผู้ชม อ๋อโธ่ โอ้โฮ ท่านผู้ชม อ๋อโธ่ สุดยอดท่านผู้ชม ไปท่านผู้ชมบ่ต้องสิมุ่งหน้าไปทางอ่า เอ็ม พี เค นะท่านผู้ชม ป๊าดโธ่ อีกแล้ว โอ้ท่านผู้ชม ส่วนด้านหน้าบ่าวทองก็จะเป็นอ่าห้าง เอ็ม พี เค ท่านผู้ชม โอ้นะ ฝรั่งหลายหลายท่านผู้ชมเอ้ย ฝรั่งก็หลายแห้งอีหลี โอ้นะ ท่านผู้ชม โอ้ บรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมเอ้ยโอ้นะ จักแม่นเขาเจ้าหลั่งไหลมาแต่ทางใดท่านผู้ชมโอ้นะ โอ้โห ยอดจริงๆท่านผู้ชมเอ้ย โอ้โหท่านผู้ชมเลย บรรยากาศสวยงาม นักท่องเที่ยวก็หลายท่านผู้ชม อันนี้ก็ อยู่หน้าห้างสยามสแควร์ท่านผู้ชม นี่ นี่มาฮอดถนนนี่แหละท่านผู้ชมเลย คน อันนี้ก็เป็นหน้าห้างสยามสแควร์ท่านผู้ชมเลยนี่ สวยงามส่วนด้านนั้นก็จะเป็นอ่า ห้าง เอ็ม พี เค นะท่านผู้ชมอยู่ด้านข้าง สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมสวยงามอลังการ เอาท่านผู้ชมไว้สำหรับคลิปนี้นะบ่าวทองศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมากาฝากกด subscribe กดไลค์กดติดตาม สิ่งที่สำคัญนะท่านผู้ชมบอกกดข้ามโฆษณา เพื่อเป็นกำลังแรงใจเด้อท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ศิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ